มีเรื่องเล่าหนึ่งนะคะของคุณจิมควิกกูรูด้านสมองเนี่ยเขาก็เล่าไว้ว่ามีโรงงานแห่งหนึ่งเป็นโรงงานที่ผลิตสินค้าค่ะการผลิตของเขาเนี่ยวันหนึ่งมูลค่าหลายร้อยล้านบาทมีอยู่วันหนึ่งนะคะเครื่องจักรของเขาเนี่ยได้แบบเหมือนอยู่ดีเนี่ยก็หยุดทำงานไปซะอย่างนั้นโดยที่ไม่ทราบสาเหตุพยายามแก้ไขแล้วก็แก้ไขไม่ได้นะคะแล้ว director ซึ่งเป็นผู้อำนวยการของโรงงานนั้นน่ะเขาก็เลยเฮ้ยต้องหาคนนอกอ่ะเข้ามาช่วยแล้วแหละเป็นช่าง technician นะคะก็ปรากฏว่ามีช่าง technician เนี่ยเข้ามาช่วยค่ะ ช่าง technician เนี่ยก็ได้แบบไปตรวจสอบที่โรงงานนั้นนะคะโดยที่ตรวจสอบดูที่ทุกอย่างในโรงงานเลยไม่นานนะคะช่าง technician เนี่ยเขาก็หาสาเหตุเจอละว่ามันเป็นเพียงแค่สกรูหรือว่าเป็นแค่น็อตอันนึงเองที่มันเสียนะคะเขาก็เปลี่ยนน็อตอันนั้นใช้เวลาไม่ถึง5นาทีค่ะเขาก็สามารถที่จะทำให้โรงงานแบบ run ได้ตามปกติแล้วนะคะซึ่ง director หรือผู้อำนวยการของโรงงานนั้นก็โล่งใจเป็นอย่างมากเพราะว่าเฮ้ยสามารถที่จะแบบแก้ไขได้แล้วไม่สูญเสียเงินมูลค่าหลายร้อยล้านละทีนี้พอถึงตอนเก็บบิลนะคะdirector หรือผู้อำนวยการโรงงานเนี่ยก็เรียกช่างคนนั้นนะคะไปเก็บบิลค่ะช่างคนนั้นก็ยื่นบิลให้นะคะแล้วก็บอกว่าเป็นจำนวนเงิน 300,000 บาทนะคะ director เนี่ยถึงกับช็อกว่าเฮ้ยคุณทำไม่ถึง5นาทีเลยทำไมแบบตั้ง 300,000 บาทแล้ว ช่างคนนั้นนะคะเขาก็ได้ยื่นกระดาษใบหนึ่งนะคะให้กับ director ผู้อำนวยการโรงงานนั้นนะคะผู้อำนวยการโรงงานก็อ่านโน้ตค่ะก็ปรากฏว่าพออ่านเสร็จเนี่ยก็ยื่นเงินให้เลยนะคะทั้งหมด 300,000 บาทค่ะในโน้ตใบนั้นนะคะมันก็เขียนไว้นะคะว่าค่าสกรูหรือค่าน็อตตัวนั้นนะที่เอามาซ่อมเนี่ยเท่ากับ100 บาทแต่ค่าความรู้ที่จะรู้ว่าจะเอาน็อตตัวไหนมาซ่อมก็คือ 299,900 บาทค่ะซึ่งข้อความนี้ทำให้ผู้อำนวยการเนี่ยควักเงิน 300,000 บาทให้กับช่างเทคนิคเลยค่ะเรามาดูเรื่องนี้แล้วเรามาดูว่าเราได้บทเรียนอะไรนะคะก็ได้บทเรียนทั้งหมด2ข้อด้วยกันนะคะข้อแรกคือเรื่องเกี่ยวกับความรู้ค่ะความรู้เนี่ยไม่เพียงเป็น power นะคะที่ทำให้โลกของเราเนี่ยเจริญขึ้นนะคะเท่านั้นนะคะหมายถึงตัวเราด้วยนะแต่ความรู้เนี่ยเป็น asset หรือเป็นทรัพย์สินที่สามารถเปลี่ยนไปเป็นเงินได้ค่ะและคุณจิมควิกก็บอกว่าไม่เพียงแต่เป็นเงินเท่านั้นนะคะทั้งความสุขในชีวิตความหมายของชีวิตการเงินการงานครอบครัวความสัมพันธ์ทุกอย่างความรู้เป็นสิ่งที่สามารถให้ได้ทั้งหมดค่ะบทเรียนข้อที่2นะคะข้อที่2นี้แหละจะเป็นคีย์ที่สำคัญที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะทำงานไม่ต้องหนักแต่ทำงานอย่างฉลาดได้นะคะคือคุณต้องหาสกรูตัวนั้นให้เจอในชีวิตคุณค่ะคุณต้องหาน็อตตัวนั้นให้เจอในชีวิตคุณว่าคุณทำอะไรทำอะไรแล้วแค่อย่างเดียวโดยคุณจะต้องหาสกรูตัวนั้นให้เจอในชีวิตคุณค่ะคำถามในชีวิตคุณที่ต้องถามตัวเองเนี่ยคือสิ่งใดหรือกิจกรรมใดที่จะทำให้ชีวิตคุณสามารถมีผลลัพธ์มากขึ้นมากขึ้นจากการกระทำหรือกิจกรรมเพียงอย่างเดียวเหมือนกับที่สกรูตัวเดียวเนี่ยที่มันทำให้ทั้งโรงงานทั้งเครื่องจักรเนี่ยมันรันไปได้คุณจะต้องหาน็อตตัวนั้นให้เจอค่ะ